ไปว่านี่ นี่มันได้
อืม
สามสิบแปดมาได้เสีย ลงไปแล้ว ผู้อื่นมันยัง
สบายดีเนาะสบายดีพี่น้องโบสสุผู้ทุกคนเนาะมื้อนี้หนุ่มบ่าวลาวก็สิมาใส่บาตรเนาะพี่น้องเนาะ สิมาใส่บาตรที่วัดบ้านบ่าวหนุ่มเองเนาะพี่น้องมีบาตรเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เดี๋ยวสิถ่ายรอบๆวัดให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ฮะ ทหาร ลูกไผเนี่ย อ๋อ ใส่แบบปะ ไปว่าบัด
อาศัยปัจจัยเท่านั้นแหละเสียค่าฟืนค่าไฟ โดย ที่สั่งก็ได้แน่เบิด
นี่พี่น้องเขามาหอดในวัดแต่เนาะ นี่ก็เป็นพระเพิ่นสร้างใหม่เนาะ เพิ่นสร้างใหม่ เบิ่งหนุ่มอยู่กรุงเทพเนาะบ่าวหนุ่มอยู่กรุงเทพเพิ่นสร้างใหม่เนาะ อันนี้เก่าแล้วนี่ แต่ว่า พญานาคเพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะ อันนี้เก่าแล้วนี่เนาะเก่าแน่ เพิ่น เพิ่นทาสีเพิ่นเฮ็ดใหม่เนี่ยนะแต่ว่าตัวนี้ยังคือเก่านะนี่เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดใหม่นี่เพิ่นก็เฮ็ดใหม่นี่เนาะ มาสิมารีวิว ทางฝั่งนี้เนาะ สมัยได้แหละเนาะนี่เนาะ ว่ามีนกหลายปานใดเนาะ แต่ก็แต่ก่อนนี่เขาเอาหนุ่มบ่าวหนุ่มยังน้อยๆเพิ่นบ่อนทาสีนี่เนาะหลังนี่เนาะ ทาสีใหม่เนาะ ไปบ่ได้ทางนี้ <laughs> มารีวิวทางนี้เนาะ <laughs> จักรยาน ทางแคมทาเนาะพี่น้องเนาะ ศาลาก็เฮ็ดใหม่เนาะ เฮ้ย อันนี้กุฏินะก่อนเพิ่นอยู่เนาะ เป็นเฮ็ดใหม่งามดี บริเวณวัดเนาะ โอ้เจะหน่อยซักซักผ้าวะ <laughs> ยังจ้ะ บ่ ฮะ ดูน้ำเสียงบ่ โอ้พอจะมาลนเลยฮะ บ่ เจะอยู่ไทยน้ำพออยู่ว่าตอนนั้น อยู่ มากับบวชได้บ่ โอ้ ไปอยู่ไทยน้ำพอวะติ อ่าจะมาเจอนะจะลูกไฟลูกไฟ <laughs> บอดีเวนนายฝ่ายในวัด ขี่รถขึ้นมาเทิงเนาะ ขึ้นมาหอปูง หอโป่งเพิ่นเอิ้นเนาะอยู่เทิงหกเป็นหก ขี่นกหลายเป็นหลายบ่ ขึ้นมาเก็บผ้าพี่เทิง <laughs> อืมขี่นกหลายเป็นหลาย ฝนสิตกพี่น้องเอ้ยเหมือนมาเลยอยู่ มาใส่บาตรฝนสิตก เฮาก็สิได้เมื่อแล้วเนาะบัดนี้เนาะ เอาเป็นว่าอ่าโอเคเนาะมื้อนี้เฮาก็ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วเนาะเฮาก็สิได้เมื่อเนาะวันนี้เนาะ ใส่บาตรใส่พกเรียบร้อยแล้วรอให้เพิ่นสันข้าวเนาะเฮาก็สิเมื่อเนาะบัดนี้ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมหนุ่มบ่าวลาวเด้อจังได๋แนวใดก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หนุ่มบ่าวลาวนำเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวเลยเด้อพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องสบายดีสวัสดี เอาเป็นว่าสิรีวิวเส้นทางเบื้องเหนือเมื่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ เส้นทางเบื้องเลยเนาะพี่น้องเนาะ ขาดขาดพอ โอ้ยลมแน่ เดี๋ยว ให้ทางไปก็ ทางตลาด ทาบักอีกท่าหนึ่งเนาะอยู่นี่เนาะ ตลาดขายของ แต่หานี่บ่มีบัตรเนาะ เลยไปเลยเนาะ ไปตัวเอง ข้ามเรือ <laughs> เรืออีกรั้งอ่ะ ฮะ <coughs> โอ้โหหอม หอมบอกกูเว้ย ปั่นจักรยานมาเนาะ <laughs> รีวิวหมู่บ้านก่อน เอ๊ะแนะนำหน่อยดิ เส้นทางนี่ไปไหน <laughs> เออสีไป วะ เออ เจ้าสิไปได้นี่
ไปมันใต้
ฮะคิดว่าสิไปเหนือเลย <laughs> เจ้าเจ้า ไปซื้อบัตรโอ้ยบัตรฮะ ไปตอนไหน
โอ้ยข่อยติดตามเหมือนกัน
<laughs> จะเห็นแต่บ่
เห็นแหละ
ฮะ เล่นโลไป
มาก็ละเจ็ดโลโลโล
ห่านตัดผมหน่อยอยู่ดีเนาะมีเจ้าเดียวในหมู่บ้านนี้เนาะ ใส่บริการอยู่นี่แล้วเนาะเพื่อนหนาวนี่ <laughs> ตัดเองได้บ้านนี่ <laughs> นี่บักข้อไอ้ต้นนี้ได้ ปวดแขนนะ
ไปหาเจ้า
แค่ไม่ต้องใส่หมดแล้ว